หลวงปู่ทองดำอินทวังโส อายุ 92 ปีวัดถ้ำตะเพียนทอง ลพบุรี ศิษย์ นะท่านได้ชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งทุ่งทานตะวันท่านเป็นศิษย์เอกสายหลวงปู่มุม วัดปราสาทเยอ จังหวัดศรีสะเกษ นอกจากนี้เนี่ยท่านยังเคยไปร่วมพิธีกรรมปลุกเสกวัตถุมงคลหลายครั้งและได้พบกับหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพี ด้วยความนับถือจึงฝากตัวเป็นศิษย์และได้รับการถ่ายทอดความรู้ต่างๆจากหลวงปู่โต๊ะ นี่คือหลวงปู่ทองดำอินทวังโส ลพบุรี ครับหลวงพ่อแอม ชุติวันโนอายุ 82 ปี ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีเจ้าอาวาสวัดน้ำตก อำเภอไทรโยคโดยหลวงปู่โต๊ะเป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้ และรับท่านเข้ามาศึกษาพระธรรมวินัยต่อที่สำนักเรียนวัดประดู่ฉิมพลีกทม ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2504 ถึง 2512 หลวงปู่โต๊ะจะเน้นสอนให้ปฏิบัติทั้งทางคันธธุระและวิปัสสนาธุระรวมไปถึงสอนกรรมฐานด้วยนะ พระครูสุนทรธรรมาภิรักษ์หรือหลวงพ่อนงอภิชาโตอายุ 84 ปีเจ้าวาดวัดบางน้ำชนเขตธนบุรีกรุงเทพท่านเป็นเจ้าคณะแขวง บุคโลโดยหลวงปู่โต๊ะเนี่ยบวชให้ตั้งแต่เป็นเณร หลวงปู่โต๊ะเป็นอุปชานะฮะ อยู่ปฏิบัติรับใช้หลวงปู่โต๊ะนานถึง12 ปีฮะ12 ปีอันนี้ผมกำลังพูดในสายหลวงปู่โต๊ะก่อนเพราะว่าตอนนี้มีวัตถุมงคลย้อนยุคออกมา ก็เกจิเนี้ยแหละที่ผมนะบอกท่านนี่แหละอีกองค์หนึ่ง พระครูภาวนาโชติคุณหรือหลวงพ่อดำชุ ตินทโรเจ้าวาดวัดถ้ำสิงโตทองอำเภอเมืองราชบุรีอายุ 66 ปี 42 พรรษา ศิษย์เอกที่หลวงปู่โต๊ะบวชให้เช่นกันนะครับ แล้วก็ได้ติดตามรับใช้หลวงปู่โต๊ะเป็นเวลานานถึง2 ปี ได้ร่ำเรียน นะตรงๆและผูก พักรักจำ วิธี แล้วก็พิธีปลุกเสกวัตถุมงคลเขียนอักขระยันต์เลขยันต์ต่างๆนะครับมาที่พระดีศรีเมืองคอนนะ พระดีศรีเมืองคอน เป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับพระราชมงคลวชิระปัญญาหรือหลวงปู่เจ้าคุณอิ่มปัญญาวุฒโธพระอริยสงฆ์5แผ่นดินแห่งเมืองนครเป็นศิษย์เอกและเป็นหลานแท้ๆของพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันเทวดาเมืองคอนในวัยเด็กได้มีโอกาสรับใช้ใกล้ชิดพ่อท่านคล้ายในช่วงเป็นฆราวาสก็ได้ร่ำเรียนวิชาจากพ่อท่านคล้ายซึ่งเป็นครูอาจารย์และญาติผู้ใหญ่มาตลอดอีกทั้งยังมีส่วนร่วมในการสร้างอุโบสถวัดทุ่งนาใหม่และเหตุการณ์สำคัญร่วมกับ พ่อท่านคล้ายโดยได้เรียนวิชาสามารถจดจำพระคาถาและเคล็ดวิชาของพ่อท่านคล้ายได้เป็นอย่างดี เวลาที่ท่านจะทำพิธีอะไรเนี่ยท่านจะมีรูปพ่อท่านคล้ายอยู่นะ ท่านจะหันไปหาพ่อท่านคล้ายก่อนแล้วก็ไปขอบารมีพ่อท่านคล้ายนี่คือพ่อท่านอิ่มวัดทุ่งนาใหม่พิปูนนครศรีผมกำลังพูดถึง10เกจิอาจารย์ นะครับพระเกจิอาจารย์ดังเมืองน้ำดำ พระราชวัชรธรรมโสพลหรือหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทอายุ78ปีแห่งที่พักสงฆ์ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์หรือสมญานามที่ลูกศิษย์ลูกหาชาวต่างประเทศเรียกขานว่าหลวงปู่จี้กงเมืองไทย ท่านเป็นพระที่มีเมตตาสูงมีพุทธคุณโดยได้ธุดงค์ผ่านแม่น้ำโขงไปยังภูเขาควายประเทศลาวพบกับครูบาอาจารย์ชื่อดังภาคอีสานอาทิหลวงปู่ทองมาถาวโรหลวงพ่อมหาบุญมีสิริ นะสิรินทโรหลวงปู่ลีทั้งนี้ยังร่ำเรียนวิปัสสนากรรมฐานอักขระธรรมลาวแล้วก็อ่านหนังสือจากใบลานอีสานรวมทั้งศึกษาคัมภีร์โบราณสายสำเร็จลุน อดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง แห่งเมืองลาวจนแตกฉาน นี่คือหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ มาที่พระเกจิ ดังแห่งอีสานใต้ หลวงปู่เฮงประภาโสวัดบ้านด่านช่องจอมสุรินทร์ หรือวัดพัฒนาธรรมารามอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ท่านเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดเรื่องนี้หลายท่านไม่รู้ ทำไมไม่รู้ล่ะเอา ก็หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดเนี่ยท่านอยู่จันทบุรี แต่หลวงปู่เฮงประภาโสไปอยู่ที่วัดด่านช่องจอมสุรินทร์ มันไกลกันจนคนนึกว่าเอ๊ะท่านเคยอยู่เหรอท่านเคยอยู่ท่านเคยเป็นเจ้าวาดด้วยนะ หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดเนี่ยได้ถ่ายทอดวิชาวิทยาคมอักขระเลขยันต์ภาษาขอม เขียนผงลบผงสักยันต์และคาถาต่างๆมากมายโดยเฉพาะคาถาคงกระพันชาตรี ย่นระยะทางจนกระทั่งหลวงพ่อคงไว้ใจให้เขียนยันต์อักขระแทนและเข้าร่วมปลุกเสกวัตถุมงคลด้วยนี่คือหลวงปู่เฮงประภาโส วัดบ้านด่านช่องจอมสุรินทร์ ซึ่งหลายคนก็งงๆว่าทำไม นะทำไมท่านอยู่สุรินทร์แต่ไปมีวิชาในสายหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรด นี่คือสายตรง นะหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดทีเดียวแหละ มาที่พระเกจิอาจารย์ขลังสายบ้านค่ายระยอง เป็นหนึ่งในศิษย์หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ พระครูพุทธิศาสตร์มุนีหรือหลวงปู่ทองสุขรัฐเมโท อายุ 84 ปีเจ้าวาดวัดหนองค้ออำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ท่านเป็นศิษย์เอก ของหลวงพ่อแก้วเกสาโลด้วยนะ พระผู้ทรงพุทธาคมแห่งวัด หนองพะวา แล้วก็หลวงพ่อบัตรวัดหนองกระบอก ผู้คนเริ่มรู้จักหลวงพ่อทองสุข เมื่อครั้งที่ไปปลุกเสกสีผึ้งพายแม่ส้ม ที่วัดละหารไร่ โดยขณะที่หลวงปู่ทองสุขนั่งอธิษฐานจิตปลุกเสกอยู่นั้น ได้เกิดปรากฏการณ์น้ำมนต์เดือดและสายสิญจน์ที่ท่านปลุกเสกอยู่นั้นไม่ไหม้ไฟ นี่คือ นะเรื่องราวของหลวงปู่ทองสุข ซึ่งเป็นเกจิดังในขณะนี้ มาที่องค์พระดีศรีบ้านค่าย พระประหลัดจรูน กะตะปุญโญหรือหลวงปู่เปลวัดเจ็ดลูกเนิน หลวงปู่เปลวัดเจ็ดลูกเนินอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองเนี่ยนะครับ ท่านเป็นหลานแท้ๆของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว เป็นศิษย์สืบสายพุทธาคมหลวงพ่อน้อมอดีตเกจิดังแห่งวัดแพร่กษา จังหวัดสมุทรปราการ นอกจากนี้ท่านยังร่ำเรียนวิชาธรรมประหลัดขิกจากหลวงปู่อีพุทธสาโร วัดสัตหีบชลบุรีและหลวงพ่อเหลือนันทสาโรวัดสาวชะโงกฉะเชิงเทรา และเป็นศิษย์สืบทอดอักขระยันต์ของอาจารย์เที่ยง นวมมานาคารวาสเรืองอาคมอีกทั้งยังเป็นสายวิปัสสนากรรมฐานศิษย์สายหลวงพ่อชื่นวัดมาบข่าระยอง ผมเคยไปเห็นหลวงปู่เปลวนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกโอ้โหท่านนั่งนิ่ง ไปก่อนเวลาท่านนั่งเลยไม่มีรอ นะพอไปถึงปุ๊บท่านนั่งปั๊บนั่งยาวนานจนจบนั่งนิ่งมากหลวงปู่เปลววัดเจ็ดลูกเนิน เซียนพระดังๆเข้าไปหา นี่องค์นี้ไม่ธรรมดาอีกองค์หนึ่งหลวงพ่อเปลววัดเจ็ดลูกเนิน มาที่ปากน้ำโพ คนโตรู้จักกันดี พระดีเกจิวาจาสิทธิ์แห่งปากน้ำโพพระราชมงคลวชิระสาร หลวงปู่ชะอุ้มกตสาโร อายุ 93 ปี 73 พรรษาเจ้าวาดวัดตะเคียนเลื่อนตำบลตะเคียนเลื่อนอำเภอเมืองนครสวรรค์สมญานามเทพเจ้าแห่งต้นน้ำเจ้าพระยา ท่านเป็นศิษย์พุทธาคมสายพระครูนิวาส ธรรมขันธ์หลวงพ่อผู้ อดีตเกจิดังวัดตะเคียนเลื่อนยุคเดียวกับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพฮะ นี่ องค์นี้ไม่ต้องกลัวเรื่องสมาธิ ท่านยืนนะขนาดท่านยืนนะยืนอธิษฐานเนี่ยนิ่งมาก ยืนไม่ขยับเป็นชั่วโมง ผมเห็นท่านยืนผมยังงงเลยในพิธีบวงสรวงนะท่านเป็นประธานในพิธีบวงสรวงท่านยืน นะผมไปถ่ายทอดสด ผมเห็นว่าท่านยืนไม่ขยับเลย ไม่ขยับเลยนิ่งมาก ขนาดนะลูกศิษย์เอาแมสมาให้ท่านใส่นะยื่นแมสให้ท่านท่านยืนนิ่งท่านไม่รับ เพราะท่านทำสมาธิอยู่ ท่านยืนนานจนพราหมณ์ทำพิธีเสร็จนะท่านไม่ขยับเลย ผมเนี่ยขยับไปหลายรอบแล้ว แต่ท่านไม่ขยับเลย จนพราหมณ์บอกให้ท่านมานะในพิธีท่านก็เริ่มถอดจากสมาธิและก้าวช้าๆเพราะว่าผมเชื่อว่าพอท่านออกจากสมาธิเนี่ยนะอาการปวดเมื่อยเนี่ยอาจจะตามมาได้เพราะท่านยืนนิ่งมากนะนี่หลวงพ่อชะอุ้ม วัดตะเคียนเลื่อน ท่านมีนะโอสถทิพย์ โอสถทิพย์ นะท่านจะมีฝรั่งอะนะลูกฝรั่งเนี่ยเป็นโอสถทิพย์นั้นคนที่รู้ประวัติของท่านจะซื้อฝรั่งไป เอาฝรั่งไปแล้วก็ให้ท่านเสก แล้วก็เอากลับไปกิน เป็นโอสถทิพย์อาจารย์ยอดเนี่ย อาจารย์ยอดนักเล่าเรื่องเนี่ยนะครับ เป็นลูกศิษย์นะครับแล้วอาจารย์ยอดก็เล่าลองไปฟังดู อาจารย์ยอดเคยเล่าไว้เพราะว่าตอนครั้งหนึ่งที่อาจารย์ยอดไปเนี่ยอาจารย์ยอดไม่สบายหนัก มีอาการหนัก อาจารย์ยอดก็ไปหาหลวงพ่อชะอุ้มหลวงพ่อชะอุ้มก็ นะ เสกโอสถทิพย์ให้อาจารย์ยอดอาจารย์ยอดเอากลับไปกินแล้วอาการดีขึ้น แต่ก็ด้วยนะทุกคน นะมีวิถีของตัวเองนะมีอายุไขของตัวเองที่เขากำหนดไว้ หลังจากอาจารย์ยอดดีขึ้นนะช่วงหลังๆนะสุขภาพร่างกายท่านก็แย่อยู่แล้วอ่ะ ท่านก็ละ นะท่านก็นะ เสียชีวิตไปในที่สุดอาจารย์ยอดแต่ ในช่วงที่ท่านมีอาการหนักท่านก็ไปได้โอสถทิพย์ ของเนี่ยฮะของหลวงปู่ชะอุ้ม วัดตะเคียนเลื่อน นี่ มาอีกองค์หนึ่ง ทางใต้ พระเกจิอาจารย์ขมังเวทสายเขาอ้อ หลวงปู่แพ้วแห่งสำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมบ้านสายหลวงควนขนุนพัทลุง ท่านเป็นหลานแท้ๆของพระอาจารย์นำชินวโรวัดดอนศาลา แล้วก็ยังเป็นศิษย์สายตรงสืบทอดพุทธาคมจากสองหลักนะสองเสาหลักแห่งสำนักเขาอ้อคือ นะตาหลวงเน วัดควนปันตารามแล้วก็พระอาจารย์ปาน วัดเขาอ้อ ผมเคยไปหาท่านโอ้โห เราจะเห็นนะครับว่าท่านมีการทำพิธีนะเสริมดวงต่ออายุให้กับลูกศิษย์ลูกหานะ ไปเยอะแค่ไหนสังเกตที่เทียน นะเทียนที่ท่านจุดนะโอ้โหเป็น ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ ขึ้นมาอย่างนี้เลยเทียนที่ท่านจุดนะน้ำตาเทียนน่ะ ไปดูนะท่านทำพิธีให้ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่แพ้ว นะหลวงปู่แพ้ว สำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมบ้านสายหลวงควนขนุนพัทลุงฮะอันนี้ก็เป็นเกจิอาจารย์เด่นอีกรูปหนึ่ง